พอครั้งนี้จะมีความพยายามเหมือนเดิมเนี่ยหลายๆฝ่ายก็เลยมองว่ากังวลว่ามันจะไปซ้ำรอยในช่วงเวลานั้นอีกหรือเปล่านะครับมีมุมมองจากนักกฎหมายอีกท่านหนึ่งครับอาจารย์ปรีชาสุวรรณทัศน์อดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญกฎหมายการเงินการคลังท่านให้ความเห็นกับข่าวข้นคนข่าวเอาไว้แบบนี้ครับบอกว่าการที่รัฐบาลเลือกจะใช้วิธีตราพระราชบัญญัติกู้เงิน
ค่ะ อืม ค่ะ
500,000 ล้านเพื่อมาใช้ในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยโดยอ้างว่าเป็นไปตามพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐปี 61 แท้จริงแล้วเป็นการเลี่ยงกฎหมายและรัฐธรรมนูญเลี่ยง2ชั้นนะ
หือ
ชั้นแรกที่เลี่ยงคือกู้เงินมาแจกหรือการนำเงินนอกงบประมาณมาแจกไม่มีกฎหมายรองรับผิดรัฐธรรมนูญมาตรา 140 คือมาตรา 140 บัญญัติเอาไว้การจ่ายเงินแผ่นดินกระทำได้เฉพาะที่ได้อนุญาตไว้ในกฎหมายว่าด้วยงบประมาณรายจ่ายกฎหมายว่าด้วยวิธีการงบประมาณหรือกฎหมายเกี่ยวด้วยการโอนงบประมาณกฎหมายว่าด้วยเงินคงคลังหรือกฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลังของรัฐ
มีอยู่5อย่าง
การนำเงินอะไรก็ตามมาจ่ายมาแจกโดยรัฐย่อมต้องถือเป็นเงินแผ่นดินแม้จะเป็นเงินนอกงบประมาณไปกู้ไปหยิบยืมมาก็ต้องตั้งงบใช้คืน
อืม ค่ะ
ทีนี้เมื่อเป็นเงินแผ่นดินก็ต้องจ่ายตามกฎหมาย5ฉบับตามที่กำหนดนี้เท่านั้น
อืม
รัฐบาลจึงเลือกออกกฎหมายกู้เงินโดยอ้างตามพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐปี 61 เพื่อเป็นฐานอ้างอิงทางกฎหมายในการจ่ายเงินแผ่นดินในโครงการนี้
อา
นี่คือชั้นที่1ชั้นที่ 2จริงๆแล้วอาจารย์บอกว่าการกู้เงินเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการบริหารหนี้สาธารณะซึ่งในกฎหมายฉบับนี้มีกรอบวัตถุประสงค์ของการกู้เงินเขียนเอาไว้5อย่างในมาตรา
ค่ะ
20 1. ชดเชยการขาดดุลงบประมาณหรือเมื่อมีรายจ่ายสูงกว่ารายได้ แล้วก็มีข้อ 1/1 เนี่ยนะครับเป็นการบริหารสภาพคล่องของเงินคงคลัง 2 คือการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมและก็3คือการปรับโครงสร้างหนี้สาธารณะ 4 ให้หน่วยงานอื่นกู้ต่อ 5 พัฒนาตลาดตราสารหนี้ในประเทศคือดูแล้วเนี่ยการกู้มาแจกมันไม่ได้อยู่ในเงื่อนไข5ข้อนี้เลยอาจารย์จึงมองว่ารัฐบาลจึงเลี่ยงไปใช้พรบวินัยการเงินการคลังของรัฐที่มาตรา 53 มาตรา 53 เขียนเอาไว้ชัดเจนการกู้เงินของรัฐบาลนอกเหนือจากที่บัญญัติเอาไว้ในกฎหมายว่าด้วยการบริหารหนี้สาธารณะคือไอ้5ข้อที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่เนี่ยก็ให้กระทรวงการคลังกระทำได้ก็แต่โดยอาศัยอำนาจตามกฎหมายที่ตราขึ้นเป็นการเฉพาะ และเฉพาะกรณีที่มีความจำเป็นจะต้องดำเนินการโดยเร่งด่วนและอย่างต่อเนื่องเพื่อแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศโดยไม่อาจตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีได้ทันขีดเส้นใต้ตรงนี้ครับการกู้เงินนอกเหนือจากที่บัญญัติเอาไว้ในกฎหมายว่าด้วยการบริหารหนี้สาธารณะนี่คือการนำเงื่อนไขนี้มายกเว้นหลักการกู้โดยทั่วไปเพราะว่าถ้าคุณจะกู้ ตามกฎหมายมันได้แค่5เรื่องนี้แต่ถ้าจะนอกเหนือจากนี้ต้องใช้มาตรา 53 แต่อาจารย์ก็เตือนแบบนี้ว่ารัฐบาลต้องไม่ลืมว่าการกู้แบบนี้มันมีเงื่อนไขตามมาอีกเขียนเอาไว้ในกฎหมายมาตราเดียวกันคือกู้เฉพาะกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วนและอย่างต่อเนื่องเพื่อแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศเท่านั้นนี่จึงมองว่าเป็นการ เลี่ยงซ้อนเลี่ยงเพื่อให้การกู้เงินเนี่ยมันชอบด้วยกฎหมายแต่อุปสรรคการจะออกเป็นพรบก็ไม่ใช่ง่ายนะครับอาจจะถูกตีตกในชั้นของ
ค่ะ อืม
สภาสสสวตีตกไหม หรือถ้าผ่านสสสวไปได้ถูกส่งตีความที่ศาลรัฐธรรมนูญเพราะมันไม่ได้เข้าข่ายเรื่องของความจำเป็นเร่งด่วนและต่อเนื่องเพื่อแก้วิกฤต แล้วก็ยังสุ่มเสี่ยงจะขัดต่อพรบการบริหารหนี้สาธารณะคือนำกฎหมายอีกฉบับหนึ่งไปยกเว้นโดยไม่สมเหตุสมผลอีกด้วยอาจารย์ปรีชาจึงสรุปในแง่นี้ว่าคือเทคนิคทางกฎหมายของรัฐบาล